มีตังค์ เอาหมีไปไหน เอาหมีไปไหน เดี๋ยวตกนะ ระวังตกนะ เดี๋ยวตก ลงมา ลงมา เดี๋ยวตก มาทางนี้เร็ว กวาดบ้านนะครับ เอาหมีไปกวาดบ้าน พาพี่หมีไปกวาดบ้านนะครับ อย่า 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 เละ อย่า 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 ถอนหญ้า อย่า ขึ้นมา มีตังค์ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมา อย่า เปื้อน เปื้อน เอ้า ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมาแล้ว พอแล้ว มากวาดข้างบนนี่ กวาดข้างบน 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 มากวาดข้างบน พอ ทิ้งไป เออ ทิ้ง ไป ขึ้นข้างบนเร็ว เร็ว พอแล้ว ขึ้นข้างบน ไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะ เฮ้ย